มาตอนที่ Megan Thee Stallion กันดีกว่านะฮะ คือต้องบอกว่าเสียใจมาก
อุตส่าห์รอ
ใช่ เธอบอกว่า โอ้โห รอมาอย่างยาวนาน เพื่อจะได้ขึ้นเวทีเดียวกันกับ BTS
เกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดนี้เพราะอะไรไปดูกันครับ ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความเสียดายให้กับแฟน ๆ ไม่น้อยเลยนะครับ เมื่อ Megan Thee Stallion ครับแรปเปอร์หญิงผิวดำชาวอเมริกันเจ้าของ 3 รางวัลแกรมมี่ทวิตแจ้งนะฮะ บอกว่าฉันน่ะตื่นเต้นสุดๆที่จะได้ไปร่วมงาน American Music Awards และขึ้นโชว์กับวง BTS แต่เหตุขัดข้องส่วนตัวที่สุดวิสัยไม่คาดคิดจริงๆทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถจะไปร่วมงานได้เสียใจมากจริงๆ และแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ขึ้นโชว์เพลง Butter กับหนุ่มๆวง BTS ในอนาคต ทีนี้ครับกำหนดเดิมเนี่ยของ BTS เองนะฮะก็จะได้ขึ้นโชว์เพลง Butter ครับเวอร์ชันที่มี Megan Thee Stallion เนี่ยมาร่วม featuring ด้วยรวมทั้งโชว์เพลง My Universe ซึ่งพวกเขาเองเนี่ยก็ได้ร่วมงานกับวงร็อกแบนด์อย่าง Coldplay ครับบนเวทีประกาศรางวัล American Music Awards ครั้งที่ 40 ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ 22 พฤศจิกายน โดยนี่คือ 2 โชว์ไฮไลท์ของงานเลย เพราะว่าก็ยังเป็นการลัดฟ้ากลับมาเปิดโชว์แบบออฟไลน์หรือว่าแบบปกติที่สหรัฐในรอบ 2 ปีของวง BTS ครับ ซึ่งปีนี้เองฮะก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินจากเอเชียรายแรกที่สามารถผ่านเข้าชิง รางวัลสูงสุดของงาน American Music Awards ในสาขาศิลปินแห่งปีหรือ Artist of the Year ด้วยนอกเหนือจากรางวัลศิลปินดูโอนะครับหรือว่าศิลปินกลุ่มยอดนิยม และรางวัลเพลงป๊อปยอดนิยมก็จากเพลง Butter ครับที่เดิมเนี่ยนะฮะก็มีกำหนดจะขึ้นโชว์กับ Megan Thee Stallion นี้เองแหละครับ ทั้งนี้ครับนับตั้งแต่ 7 หนุ่มวง BTS ลัดฟ้าถึงสหรัฐเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อเข้าร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของสหรัฐในครั้งนี้ สื่อโลกและแฟนๆก็ต่างจับตาความเคลื่อนไหวของพวกเขา ล่าสุดนี้มีภาพสมาชิกวงนะฮะได้ไปร่วมชมคอนเสิร์ตของ Harry Styles นะฮะจาก One Direction ใน LA จนติดเทรนด์ Twitter ไปทั่วโลกเลย แฟนๆเนี่ยก็เกาะติดรอลุ้นผลรางวัล American Music Awards นะฮะแล้วก็โชว์สดกันได้ครั้งแรกเลย ของเพลง My Universe ระหว่างวง BTS แล้วก็ Coldplay ครับ เช้าวันจันทร์เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ทางช่องของเรานี่เองนะฮะ True Insight HD ครับ หมายเลข 38 113 และ 335 rerun ครับ เวลา 20นาฬิกา30 นาทีในวันเดียวกัน และวันที่ 27 พฤศจิกายน 16นาฬิกา 28 พฤศจิกายนครับ เวลา 10นาฬิกา30 นาทีครับ